ค่ะสวัสดี
คุณครูที่รักหนูจะตั้งใจอ่านเขียนตอนเช้าเรามาโรงเรียน
เรียน
ตอนเช้าเรามาโรงเรียนรู้จักภาคเพียรขยันเรียนเลยรู้จักภาคเพียรขยันเรียนเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆน่ารักนะคะสำหรับวันนี้นะคะลูกเราก็จะมาทำกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นยังไงบ้างคะที่เราเคยทดลองกัน สนุกไหมลูกสนุกชอบไหมคะ ชอบมากนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาทดลองกันในเรื่องแม่เหล็กนะคะสามารถดูดสิ่งของอื่นๆได้หนูรู้จักแม่เหล็กไหมคะ รู้จักแม่เหล็กมันเป็นยังไงนะแม่เหล็ก มันเป็นยังไงคะ มันจะดูดแล้ว ดูดเอาอะไร ดูดเอาสิ่งของเหรอคะลูกมา ติดกันการดูดก็คือหมายถึงการที่มันสิ่งของมาดูดและติดกันนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาทำการทดลองว่านอกจากแม่เหล็กจะดูดเหล็กแล้วยังจะดูดสิ่งของอื่นๆอะไรได้บ้างอยากรู้ไหมคะอยากรู้ไหมลูกอยากรู้มือวางตักทีนี้อยากรู้เราก็จะมาทำการทดลองทดสอบกันสิว่าของที่เราใช้ในวันนี้มีอะไรที่แม่เหล็กมันสามารถดูดและไม่ดูดได้บ้างนะคะก่อนอื่นคุณครูจะขอแนะนำอุปกรณ์นะคะอันแรกเลยสิ่งแรกเลยอะไรคะสำคัญเลยเรื่องแม่เหล็กก็ต้องมีแม่เหล็กหนึ่งแม่เหล็กนะคะมีแม่เหล็กแม่เหล็กก็มันก็จะมีรูปร่างลักษณะ แตกต่างกันไปใช่นะคะแล้วก็เราจะใช้อุปกรณ์ที่ของเราที่อยู่ในห้องเรียนในการทดลองในวันนี้นะคะลูกเป็นอุปกรณ์ที่ส่วนมากหนูก็ รู้จักแล้วก็คุ้นเคยใช่ไหมคะลูกนะคะเราก็จะมาทำการทดลองโดยเดี๋ยวคุณครูจะเลือกนะใครนั่งนิ่ง นั่งเงียบ ตั้งใจฟังคุณครูคุณครูก็จะให้ออกมาทดลองดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดีไหมคะลูกดีไหมคะอยากทดลองหรือยังอยากแล้วทีนี้ในการทดลองนี้เราจะใช้แม่เหล็กในการดูดสิ่งของต่างๆดูซิว่าเมื่อหนูใช้แม่เหล็ก
ดีค่ะ
เข้าไปใกล้ดูซิลองไปทำยังไงดูซิใกล้สัมผัสกับสิ่งของว่าดูสิ่งไหนที่ดูด ถ้าอันไหนดูดเราก็จะแยกเอาไว้ด้านนี้อันนี้ช่องนี้นะคะอ่านว่าดูดอ่านตามคุณครู ดูด ดูดดูดคือสิ่งที่มาติดกับแม่เหล็กใช่ไหมคะต่อไปทีนี้เราเอาแม่เหล็กไปแล้วอันไหนที่ไม่ดูดติดกับแม่เหล็กเราจะแยกมาไว้ด้านนี้ ไม่ดูด
ไม่ดู
ไม่ดูด
ไม่
ทีนี้ลองเราจะให้ขึ้นมาทดลองทีละ2คนดีไหมคะ
ดีครับ
ทีละ 2คนทีละคู่ฝั่งผู้หญิงแล้วก็ฝั่งผู้ชายพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วมือวางตากค่ะเดี๋ยวจะเรียกมาทีละคู่นะคะเสร็จแล้วก็แยกสิ่งของด้วย
ผู้ชาย
น้องเอียกับน้องเอียยืนเลยค่ะลูกทำการทดสอบเลย มาเลยอันไหน เรียบร้อยชอบอันไหนก็ต่อไปเลยบาสกับน้องบาวามาเลยลูก ดูเพื่อนด้วยนะนั่งเป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วย ชอบอันไหนเอาบ้างเดี๋ยวต่อไปมาเลยค่ะลูกบาสอาร์ตมาเลยลูกอาร์ต ลองอย่างอื่นก็ได้นะลูกนะ ไปนั่งรอเลยค่ะลูกไปนั่งรอเลย ดูดไหมคะไม่ดูดแยกมาทางนี้ต่อไป มาเลยโปรโมทกับปินมาเลยค่ะลูกโปรโมทกับปินเลือกเลย ลองไปเลยค่ะดูดไม่ดูด ดูดไหมคะไม่ดูดไปมาค่ะดีเจกับน้องอาซัง น้องเอียดูเพื่อนด้วยนะคะเอีย ไหนลูกลองที่ลูกลองที่เลย ได้ไหมได้เลย คู่ต่อไปมีนามาพี่จ๋ามาค่ะลูกน้องเอียดูเพื่อนด้วยนะลูกนะ ลองเลยค่ะลองเลยค่ะลูกลองเลย ใช่ไหมใช่ไหมแยกเลยค่ะใช่ไหมคะ ไปหน้าต่อไปน้องมีมา ดีดีระวังชนกันลูก ใช่ไหมไม่ดูดไม่เลือกเลยเลย ลองมาใกล้ๆเลยค่ะเอามาใกล้ๆเลยดูดไหมคะดูดไหมคะอันไหนหนูจะเอาไหนคะอันไหนคะอันนี้ดูดไหมลูกไม่ดูดแยกมาด้านนี้ ของขวัญเอาไหนคะลูกดูดไหมดูดไหมดูดไหมไม่ดูดแยกมาด้านนี้ต่อไปสุดท้ายมาเลยเนาะ มิวตี้มาเลย ได้ไหมคะดูดไหมคะแยกเลยค่ะที่เหลือให้บิวตี้นะคะให้บิวตี้ทำเลย บิวตี้ทำเลยค่ะลูก แยกไปเลย แยกไปเลย นะคะ ได้ไหมคะไม่ได้แยกเรียบร้อยนะคะทีนี้เราทำการทดลองเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูกปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งมือวางตัก ทีนี้สังเกตดูหนูสังเกตดูด้านที่ แม่เหล็กมันสามารถดูดได้จะมีอะไรบ้างลูก
ช้อน
ฮะ ช้อนส่วนมากช้อนกรรไกรตัดเล็บตะปูตัวหนีบพวกนี้มันทำมาจากอะไร
เหล็ก
ทำมาจากเหล็กทำให้แม่เหล็กนี้มันสามารถยังไง ดูดได้แล้วทีนี้ด้านนี้ล่ะคะลูก ทีนี้ด้านนี้ล่ะคะ ด้านนี้ล่ะคะ ที่ไม่ดูดส่วนมากทำมาจากอะไร ทำมาจากพลาสติกส่วนมากก็ทำมาจากพลาสติกแล้วก็ไม้ทำให้แม่เหล็กไม่สามารถดูดได้ ทีนี้รู้หรือยัง
รู้
รู้แล้วนะคะว่าแม่เหล็กมันสามารถดูสิ่งของที่มีส่วนผสมของแม่เหล็กเป็นไงสนุกไหมคะวันนี้ ชอบไหมคะ สำหรับวันนี้เราก็จะจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเราก็จะทำการทดลองในกิจกรรมต่อไปในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ